สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องสื่อรู้แบบนี้แล้วก็มา react อีกแล้ว เพราะว่าเห็นตอนแรกตัดสินใจอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดี เพราะว่าคือเห็นแล้วแหละว่า โฟอีฟ เนี่ยเขามีแผนปล่อยอัลบั้มเต็มมาใช่ไหมตอนนี้คือปล่อยแล้วถูกไหมมีเปิด pre เปิดขายอัลบั้มแล้ว แล้วก็เขามี mv ที่แบบปล่อยมาพร้อมกับอัลบั้มเต็มด้วยก็คือเพลง LIKE A BLING เออของ โฟอีฟ นะครับทุกคนคือจริงๆไม่เคย react โฟอีฟ เลยแล้วก็เอาจริงๆอ่ะคือไม่ได้รู้จักน้องสมาชิก member ในวงแต่ละคนว่าแต่ละคนชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอจำหน้าได้ฟังเพลงด้วยอย่างแบบเพลงแรกใช่ไหม Oohlala อะไรเงี้ยก็คือฟังแล้วก็ชอบแนวนั้นมากดู mv เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มาถ่าย react ไม่ได้มีโอกาสมาถ่าย react แล้วก็ลองฟังเพลงบั้มเต็มแล้วฟุกชอบเพลงไอ้นี่มากวัดปะล่ะ เออคือด้วยดนตรีด้วยทำนองด้วยอาจจะไม่ได้ดู dance มากแต่ว่ามันน่ารักเนื้อหาอะไรเงี้ยคือมันน่ารักมากก็เลยชอบแต่ว่าเพลงนี้ก็คือยังไม่ได้ฟังเลยเพราะว่าเห็นมีคนบอกว่าให้มา react หน่อยก็เลยจะมา react กันในวันนี้กับ LIKE A BLING นะจ๊ะทุกคนไปดู mv แล้วก็ฟังเพลงไปพร้อมๆกันเลยจ้ะว่าจะแซ่บแค่ไหน คือปังนะ ไปเลยจ้า มีความปังอ่ะคือเดย์มาไม่กี่เดือนเองนะปล่อยบั้มเต็มแล้วคือเพลงเพราะ ทุกเพลงเลยนะในบั้มอ่ะ
เธอเดินลงมาจากแลมโบเธอดูดี
ไปฟังดูนะ
everything เธอชอบของมาจากแค่ละเบสลิและก็ชีบางทีก็ Rolex บางที Chanel บางทีดู flex ส่งของมาเอาใจแล้วเธอก็คิดว่าดู cool You say you love me but you don't know about me บอกเลย I don't like you ถ้าจะจีบจะลุกกันไปขนาดนี้ Bling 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 like diamond ring ring but blah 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 like nothing nothing It's up to you boy ไม่ได้อยากให้น้อยแค่ไม่แน่ใจไม่เป็นไรถ้าไม่คอย
โอ้ยเลิศ เลิศ เลิศเลิศ
I'm not your toy ดูเธอไม่ค่อยเข้าใจ
ฮะ
เธอกับฉันมันเท่าไร
จริตเลิศเนาะ
เธอมารักกันเมื่อไรก็ไม่รู้ why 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 เธอทำฉันไม่ค่อย
น้องอายุไม่เท่าไหร่เองคือจริตได้ขนาดนี้คือปังนะ
ใครได้มองต้องลงไหลมันจะวิ่งวิ่ง่ใครได้มองต้องหวั่นไหวแต่สุดท้ายแค่หลอกสายตา
นี ได้เป็นคอนเซปต์เพลงด้วยไหม
ที่เธอทำดีมันก็แค่โดนใจอาจจะดูดีแต่ไม่ค่อยจริงใจ
แต่ฟุกไม่ค่อยอินเพลงแรกๆอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเริ่มได้แล้วพอมี beat อย่างเงี้ย
Your love is like a bling bling
บลิงบลิง
So wing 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 It's so shy
โอ้ยน่ารักนะ
high แค่กลัวมันจะไม่จริง
เมื่อกี้น่าจะเป็นท่อนฮุกเนาะ
จริง Like a bling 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 bling
เลิศชุดเลิศมาก
Wing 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 เธอจะจริงใจโชว์ได้ไหม ว่ารักของเธอนั้นจริง It's like a bling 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 bling
โอ้ยท่อนเมื่อกี้เพราะมากเลยอ่ะท่อนฮุกอ่ะท่อนฮุกติดหูมากเฮ้ยแต่ว่าชุดแรงมาก ชุดแรงมาก
Bling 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 like a bling like a bling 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 Your love is like I don't want it so
ท่าเลิศนะ
dangerous somebody
ไม่รู้ชอบท่านี้
no game เอ้ความรักของเธอมัน feel like a whip up ของจริงของปลอมมันดูห่างกันลิบลับไม่ต้องแบรนด์บูการิจิบไวน์
mv สวยนะ
ดิไม่ต้อง rack on rack หรือว่าขับบูกาดิ
แต่ก็เป็นอีกแนวหนึ่งมันไม่ได้เหมือน Oohlala ไงถูกไหม
ฉันแค่อยากไม่เจอไม่ต้องไปชิคกับบูดาเป It's up to you boy ไม่ได้อยากให้น้อยแค่ไม่แน่ใจไม่เป็นไรเธอไม่
แต่เพลงหนึ่งดูมีหลาย mood มากดูเหมือนใช้หลายแนวเพลงรวมกัน
เธอกับฉันไม่เท่าไรเธอมารักกันเมื่อไร
โอ้ยน่ารักจัง
รู้ why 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 เธอทำฉัน
mv สวยนะ
มันจะวิ่งวิ่งใครได้มองต้อง
นี่ชุดนี้เลิศมากเลยอะ
วิ่งวิ่งใครได้มองต้องหวั่นไหวแต่สุดท้ายแค่หลอกสายตา ที่เธอทำดีมันก็เกือบโดนใจอาจจะดูดีแต่ไม่ค่อยจริงใจเรื่องความรักต้องใช้เวลา
เนี่ยท่อนก่อนแบบก่อนเข้าฮุกอะไรเงี้ยเลิศ
Bling bling so wing wing
เนี่ยผมชอบท่อนฮุกจังเลยอ่ะ
Shine make me so
โอ้ย
จริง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  like a bling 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 so
เต้นเก่งนะเพราะว่าท่าอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใจโชว์ได้ได้ไหมว่ารักของเธอน่ะจริง
คือมันเป็นท่าที่เต้นให้ชัดได้ยากเข้าใจไหม สะโพกเอวอะไรเงี้ยถูกไหมเมื่อกี้เลิศมากท่อนเมื่อกี้
Your love is like a bling bling
โอ้ยชุดแรงมากแม่
Like a bling like a bling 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 Your love is like a bling
อ้าวแต่ว่างงตอนจบ เหมือนไม่มีจังหวะส่งให้น้องจบเลย และบลิง จบ ได้นะ ได้เลยนะ แต่ว่าฟุกอะไม่อินตอนแรกๆเท่านั้นน่ะ ฟุกไม่อินตอนแรกๆว่ามันเป็นแนวอะไร แนวเพลงมันคือแนวอะไร แน่ แต่ว่าท่อนฮุกอะได้เลย คือท่อนฮุกก็ติดหูมาก เออ มีความน่ารัก มีความอะไรด้วยอะแต่ว่าชุดแรงมาก เดี๋ยวขอพูดเรื่องเพลงก่อน ส่วนตัวนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวฟุกนะ อาจจะไม่ได้แบบเหมือนทุกคนอะไรอย่างนี้ แล้วก็แนวเพลงความชอบอะไรแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าฟุกอะไม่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 อินตอนแรกๆจะเฉยๆอะเฉยๆกับตอนแรกๆมันจะดูแบบ อะไรวะ อะไรเงี้ย แต่ว่าพอท่อนที่ก่อนจะเข้าท่อนฮุกถูกไหม แล้วก็เข้าท่อนฮุกเนี่ย อันนี้คือดี อันนี้คือได้ นี่คือได้เลย อันนี้คือแบบแนวเลยมาแบบเบาๆ แล้วคือก่อนเป็นฮุกสองหรือเปล่าใช่ไหมที่กลายเป็นชุดขาวแล้วอะท่าเต้น เรามาพูดเรื่องของท่าเต้นดีกว่า เราว่า โฟอีฟ เนี่ยมีความคือน้องเก่งด้วย ทั้งการร้องการเต้นอะไรอย่างงี้ก็คือจากที่ดู stage และ stage ที่ผ่านมา พอมาเพลงนี้ก็คือมีความแบบช็อกท่าที่ฟุกบอกที่ฟุกช็อกเมื่อกี้ท่าที่เป็นชุดขาวใช่ไหมที่มันเป็นท่าสะโพกอ่ะคือด้วยความคือมันอาจจะไม่ยากสำหรับบางคนแต่ว่าหรือว่ามันยากสำหรับบางคนนะเออแต่ว่าด้วยความที่เต้นแบบนี้แล้วให้มันชัดมันเต้นแค่นั้นแต่ให้มันดูชัดมากๆอ่ะคือแปลว่าน้องต้องแบบ ขยับสะโพกเยอะนะ กว่าจะเห็นได้ขนาดนั้นน่ะ มันต้องเยอะมากฟุกเข้าใจ แล้วคือมันมีความแบบพร้อมกันลายเต้นทุกคนก็จะเหมือนกันไปด้วยกันได้ จริงๆนะจ๊ะทุกคน มาพูดถึงเรื่องชุดเรื่องท่าเต้นเนี่ยคือไม่ห่วง เพราะว่ามันมันเข้ากับดนตรีด้วย คือมันไม่ได้เป็นท่าเต้นแรงอะไรมากมาย แต่ว่ามันก็จะดูมีความแบบมีความกวนๆผสมเซ็กซี่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย เออ ถ้าแบบเนี้ยก็คือเข้ากับเพลง มันเข้ากับ beat ด้วยแหละ มันไม่ได้ขัดกัน มันเลยดูไม่ขัดหูขัดตา เวลาฟังเพลงแบบนี้ จังหวะแบบนี้แล้วท่าเต้นไปแค่นี้อะไรแบบนี้ ส่วนเรื่อง costume costume ขอชื่นชมในความเก๋ ในความคิด คือแต่ละคนเนี่ยเจ็ดคนเนี่ย อ่ะ มาเจ็ด pattern ถูกไหมเจ็ด pattern เลย แต่ว่ามันมีความไปด้วยกันได้ด้วยความน่าจะเพราะใช้สีเดียวกัน material เดียวกันนะ อันนี้พูดถึงชุดขาวดำใช่ไหม เดี๋ยวขอไปดูชุดที่เต้นในนี่ซะหน่อย ชุดที่เต้นในอาคารอ่ะในอาคารก็มีความไปด้วยกันได้ แต่ก็จะมีความแปลกของแต่ละคนออกไป ไม่รู้ว่าเลือกจากอะไรเหมือนกันอันนี้อันนี้ชัดกว่า แต่มันก็ไปด้วยกันด้วยสไตล์ด้วยแหละ ดูแบบ street swag หน่อยอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าต้องเรียกสไตล์อะไรรวมกัน แต่ว่าคือเท่นะ โดยรวมก็คือเท่ แต่ว่าชอบชุดไอ้นั่นมากกว่า ชุดขาวดำซีนหลังๆอะไรเงี้ย เออ ชุดนั้นอ่ะ มันไปด้วยกันทั้งเซตแล้วมันแบบ pattern ไม่ซ้ำกัน แต่ material มันเหมือนกัน มันดูไปด้วยกันได้ แต่ว่าเหมือนทรงเสื้อผ้าอาจจะไม่ได้ส่งน้องบางคนเท่าไหร่ อาจจะดูใส่แล้วแบบตัวแปลกๆ หรือทรงมันเก๋มันแปลกไปด้วยก็ไม่รู้ เออ นี่ก็แล้วแต่คนจะคิดความชอบแต่ละคนแล้วกัน แต่ว่าของฟุกคือชอบเซตนั้นน่ะ เซตขาวดำข้างหลังมากกว่า อืม แต่ว่าทรงมันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคนน้องทุกคนอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าก็โอเคนะ ส่วน mv mv ฟุกแอบเสียดายบางช่วงอะ อย่างเต้นในอาคารน่ะ คือแบบ ไม่รู้สิ คือมันเป็นซีนรวมมันน่าจะดูแบบยิ่งใหญ่กว่านี้อะ แต่ว่าหลายๆซีนก็คือสวยนะ อย่างซีนเดี่ยวแต่ละคนอะไรเงี้ย เหมือนเขาเล่นสีสวย เล่นอะไรสวย อ๋อ แล้วต้องต้องชื่นชมแล้วคือ inner น้อง คือมาแบบเลิศอะเนี่ยคือขอชื่นชมว่า inner น้องแบบเลิศมาก คือมันยิ่งชวนดูอะ คือฟุกอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบความมีจริตอะไรเงี้ย มันจะยิ่งชวนมองแบบพอดูแล้วแบบเฮ้ยแบบเบะปากแข่งกันนะ แข่งกันใน mv อะ เข้าใจปะแบบยิ้มมุมปากแบบ มันแบบจริตมันจะเลิศ มันยิ่งชวนดูอะไรแบบนั้น เออ ฟุกไม่รู้ว่าแต่ละคนชอบยังไง แต่ว่าฟุกจะชอบแบบคนที่มีจริตอะไรเงี้ย มันยิ่งดึงดูดเราเข้าไป เออ แต่ว่าแอบเสียดาย mv จริงแบบ เพราะว่าฟุกอะคาดหวัง ฟุกชอบไอ้นี่มาก mv Oohlala มาก ใช่ไหม ฟุกอ่านชื่อถูกปะ ใช่ไหม Oohlala Oohlala นั่นแหละ เออ คือฟุกชอบมาก คืออันนั้นมาแบบปล่อยมาแล้วคือว้าวมาก ซีจง ซี จี ทำนองเพลง costume มันนั้นคือว้าวมาก มีความแบบเก๋อันนั้นนะคือสวยจริง แต่นี้ก็จะเป็นอีกแนวนึงถูกปะ เออ แต่มัน หลายซีนมันก็สวยแต่บางซีนมันก็แอบเสียดายอ่ะเออเหมือนมันมันน่าจะไปได้สุดกว่านี้อะไรแบบนั้นอ่ะแล้วคือซีนสุดท้ายที่เต้นรวมอ่ะมันก็มันก็สวยแล้วมันก็ดูพลังด้วยอะไรต่างๆนานาของเขาอ่ะด้วยฉากข้างหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีก็อยากจะถ้าเป็นมุมอื่นอาจจะดูแบบว้าวกว่านี้อาจจะเป็นอีกอีก mood หนึ่งก็ได้ประมาณนั้นมีแค่นี้แหละนะจ๊ะทุกคนเหมือนนักวิจารณ์อะไรก็ไม่รู้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้มาวิจารณ์แบบว่าเออมันดีหรือไม่ดีแต่ว่าอันนี้เป็นความชอบบอกความชอบของฟุกให้ฟังนะครับทุกคนประมาณนี้มา react ให้ดูแล้วนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวฟุกไปตามดู stage ดีกว่าแต่ว่าไม่ดูให้ให้เห็นหรอกนะชอบท่าตอนหลังมากท่าสะโพกนั้นคือเลิศมากไม่ไหวจริงๆก่อนจะไปอย่าลืมกด subscribe ให้ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันด้วยด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยจ้ะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
Your love is like a bling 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 so wing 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 wing. It's so shy make me so high แค่กลัวมันจะไม่จริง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 .